สวัสดีครับพี่น้องช่วงแรกๆครับตอนนี้เวลา จะหกโมงแล้วครับอีกสิบ อีกสิบห้านาทีนะครับ โอ้ สาดเต็มอัญญะแล้วครับ
ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตโรธรรมวัฏันติ อายุวันโนสุขังปาลัง
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา เอ่อแล้วแล้วเออมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ แล้วแล้วมื้อเช้าก็จะมีมาอีกเออให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เออน้อยหลายก็ออกมาหากันเด้อมื้อเช้า มากอด หมอลำบัดสุดท้ายเออแต่ว่าพระบัดสุดท้ายว่าสิแจ้งมา แห่
ยอดครับ
เอ่อเอาพันก้อนน้ำกันเออแห่วันเกิดพันหลวงพ่อ
เยอะมากครับ
พากันออกมา ที่บัดสุดท้าย
โอ้พี่น้องครับอากาศกำลังดีครับ
หมอพันเทศเนี่ย
กำลังค่ำครับพี่น้องกำลังค่ำ
เราพันเทศเราพระลำพระมหาชาติ พระมหาชาติเปิดประกวดพระโลกอื่น
ทีมงานเขานอน
เด้อเออเพราะว่าเทศเดียวเดียวจบ เพื่อเป็นสงหลายเพราะว่า เออท่านจบก็ดีไปก็มา
สุดยอดครับ ผ้ายางเลาะตอนค่ำๆครับพี่น้อง โอ้คนเยอะมากครับ คนเริ่มเยอะแล้วนะครับ สุดยอดนะครับ โอ้ อุ้ย สวัสดี เสื้อคู่ เหลืองอลามเลยเนาะ มารอเบิ่งคน แมน คืนมากเลยน่ะ พูดนะ
โอ้ อาวันนี้ทางกองอำนวยการเท่าหรือว่าสอยดาวเฮากะ
แมน
จองแล้วเด้อบัดเด้อเออ
จะได้กระตาหน่อยดิ แมน จับก็สิได้รถดีเหรอ น้ำปลา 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 รางวัลแหวนทองคำ
เออพี่น้องใจเย็นครับเออ กรรมการเพิ่งคะแนนให้คือกันครับผู้ใดเกี่ยวกับมาลงทะเบียนเด้อผู้ใดพัดลมคือกันครับพี่น้อง เออทุกคนทุกคนครับพี่น้องของเฮาเออคู่ปองยี่สิบบาท ครับ
คนในวัดเยอะมากนะครับตอนนี้ครับ
ดีใจน้ำครับ เออปีนี้ปีหกแปดครับ ยี่สิบบาทคือเก่าเออผู้ใดได้เกี่ยวกับมาทั้งที่เด้อครับเด้อขึ้นมา ครับมาลงทะเบียนเท่ากันครับให้กรรมการเพิ่นพาไปเอาเตียงครับแต่ท่านก็ได้เลยเออพี่น้องของเรา เออมาครับมา มาทำบุญท่านท่านกันครับพี่น้องเออได้หน่อยได้หลายรู้เป็นหยังครับเออ เชิญครับเชิญ ครับผู้กองห้อยวุนครับเออ ยี่สิบบาททุกขังเป็นไงของเฮาพี่น้องเออผู้ใดก็ดีใจน้ำครับเออเชิญครับเชิญพี่น้องของเฮาเออวันไกลวันไกลครับ
เอาไปไกลทางไรมันเต้นย่ำนั่นเขาบ่ได้เบิ่ง
จะจอบหยังพยาบาล
เออเบิ่งคักๆครับเนี่ยมาแล้วเบิ่งคักๆเอ่อคำมาแรงมากครับมันคำกระเบงครับพี่น้อง
ก็เฮ็ดดีเนาะ
เอออย่าเฝ้าอย่าเฝ้าด้วนเออเพิ่นได้พัดลมเพิ่นได้เตียง เพิ่นได้เพิ่นคักๆครับพี่น้องของเฮาเออ
กินหยังอีก
เออ เอามานี่มานี่เอามานี่
โอ้ นอนสบายแล้ววะ
เตียงออกอยู่แล้วเตียงออกแล้วเออเจ้าของเขาลงทุน
พุ่นน่ะโอ้มานั่ง
เอออ่ะ เออกรรมการนั่นครับ เออเงินกับเงินพี่น้องเฮา
ใจนะครับ
จากต้นไปเรื่อง
ช่องชัย ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ครับ
คนข้าเอาเตียงครับพี่น้อง
จะหกโมงแล้วนะครับนี่
กรรมการทั้งหมดครับถือกัน เพราะว่า ผู้ออกสลากคุณค่าเป็นกรรมการกรรมการเป็นภาพเราเป็นผู้ใหญ่โต ครับพี่น้องของเฮา เออ เราแต่แน่นอนครับเราต้องตกตกใจพี่น้องแต่เราโอ้ยไม่ได้เสียความครับเออที่กรรมการ
อ้าวคุณมาสิไปกินก๋วยเตี๋ยว
รอน้ำแข็งหิวข้าวก็ยังว่ารอน้ำแข็งน้ำ
โอ้ ระวังเบาหวานขึ้นนะ
โอ้ยมันจะขึ้นอยู่
โอ้ยยายหน่อยได้ได้หยังกินอ่ะ ปลาส้ม
แม่
จะไปซื้อใส่ยายหน่อย
ฮะ
จะไปซื้อใส่
ไม่ใช่ปลาส้ม
โอ้ปลาธรรมดานะ
เออปลาอัน ปลาในพ่นมันมาฝากมาเคลื่อนนี่
นายพล
แมน นายพ่นนายพัน
หอนนายพลมาหาเนาะ
เพราะเราอันเคยซื้อของใหม่ประจำถ้าไปแถวสกล
อืม
เพราะว่าอัน
น้ำ น้ำไหลอยู่บ่น่ะ
น้ำก๊อกอยู่ใส่
ฮะ
ก๊อกอยู่ใส่
อุ้ยบอดแหลม
มีแต่นายพลมีแต่ทหารทั้งนั้นเลย
มีแต่อัน
มีแต่หมูมีแต่จ้า
มี มีแต่หมู่บ่
เอา เอามาใส่เอา
มีแต่หัวหน้าหมู่บ่
มันสิบ่หัวติ
เอาแล้วแต่แล้วมีความสามารถแล้วให้แล้วแล้วแต่แล้ว
เขาบอกคือลิงแท้เออขอยก็ฉลาดอยู่ในผักกาดตรงนี้อยู่
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอ้ยกำลังตื่นพี่น้องพุ่น